สวัสดีค่ะ มื้อเช้านี้ อั่น ไคอยู่ฝนบ่ตก มื้อคืนฝนตกแรงหลาย อั่น เบิ่งแตงป้าเดือนโงยลงพู้น ได้เอาไม้มาค้ำไว้ มันโงยลงหลาย หน่วยแตงกำลังดก กำลังหน่วยเริ่มใหญ่ แตงกำลังเริ่มใหญ่แหม จั่งใดจั่งค่อยมื้อคืนนี้ฝนตกแรงหลายมันโงยเบิด โงยลงมา พู้นน่ะ หน่วยแตงหลายคือหยัง ดกดก เบิ่งหน่วยแตงดกคัก ป้าเดือนสิให้เบิ่งหน่วยแตงเด้อ พู้นน่ะดกกากซากอยู่ มันดกมื้อคืนนี้มันโงยตุบลง พู้นน่ะมันกำลังเป็นลูกน้อยเต็มเลย ซ้อนี่เป็นตั้งว่าหนึ่งลูก หก เจ็ด พู้นน่ะ เป็นเจ็ดลูกพู้นน่ะ เบิ่งดูมันเป็นตั้งหลายหลายลูก พู้นน่ะ แตงน้อยกำลังขึ้น เบิ่งป้าเดือนเอาเชือกมันมามัด อื้อ ยึงใส่ต้นอันนี้เอา มันล้ม เมื่อคืนฝนตกหลายมันล้มมันโงย พู้นน่ะ เบิ่งลูกแตงงามคือหยังนี่พู้นน่ะ ลูกแตงดกดก พู้นแหมลูกแตงแหมมีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่ ดกคัก แตงน้อยกำลังดกแล้วบัดทีนี้ อั่น ฝนตกแรงเทิงมีลมมื้อคืนนี้ โงยตุบบัดหนึ่ง โอ๊ย ได้เขียวคืนมาอันนั้นดึกดึก เบิ่งแตงงามงาม เป็นรุ่นนี้หลายคักแตง กำลังออกลูกน้อยเต็มเลย ออกลูกน้อยหลายหลาย มื้อวานป้าเดือนตกใจเบิด ดึกดึกจั่งใดค่อยฝนตกแรงคักแรง นี่อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้เริ่มใหญ่แล้วเห็นบ่ เริ่มใหญ่แล้ว ทางพี้ก็ดกคือกัน นี่ก็มีลูก ลูกมัน แตงดกคือหยังนี่ พู้นบักยมถูกฝนหล่นใกล้สิเบิดแล้ว บ่ทันได้แก่ดี คันแก่ดีป้าเดือนสิ อั่น เอาไปเสี้ยมอยู่ แตงหน่วยดกดกเป็นรุ่นสามนี่ดกคักดกแน่ พู้นมาฮอยมาขุดดินมื้อคืนนี่ ขุดดินฝังหลักเนาะ ฝังหลักไว้ ย้านมันล้ม ย้านมันโค่น เบิ่งมื้อนี้มันสิตกอีกบ่ฝน แต่ว่าฟ้ามืดเดะ สิให้เบิ่งฟ้า พู้นน่ะ ฟ้ามืดมาอีกแล้ว ย้านฝนตกอยู่ ฟ้ามืดอื้อคือมาเลยพู้นน่ะ ฝนตกคักฝนตกแน่ อันนี้กุหลาบ กุหลาบซ้ำเลยเห็นบ่ กุหลาบซ้ำเบิด กุหลาบแดง พากันไปยกกุหลาบกับ อั่น อั่น เข้าไปไว้ในร่มเนาะ ฝนมันตกคัก เบิ่งพู้นน้ำขังเต็มพะล้อพะแล่เลย น้ำขังเบิดเลย พู้นอินทผลัมป้าเดือนก็น้ำขัง เบิ่งพริกงามงาม เบิ่งผักบุ้งมันกำลังงาม มันเลื้อยออกมา โอ้ย อันนี้โค่นเลยบัดนี้ อั่น ต้นนั่นผักชีญี่ปุ่นป้าเดือน อันนี้พริก นี่ให้เบิ่งบวบ บวบหน่วยใหญ่ บวบป้าเดือน มะระกำลังสิขึ้น โอ้ย อยู่ซื่อๆก็หล่นมือ กล้อง โอ้ย บวบอันนี้คือยังหน่วยใหญ่คักแท้เนาะนี่เนาะ มันก็เป็นหน่วยบักใหญ่ มันบังใบอยู่เนาะ มันบังผม หน่วยบักใหญ่แขนนั่นต้านอยู่ บ่ทันได้หาอิหยังมาใส่มันอยู่ หน่วยใหญ่คักใหญ่แน่ ให้เบิ่งบวบหน่วยใหญ่เด้อค่ะเด้อ หน่วยบักใหญ่ มันไปบังใบอยู่เนาะ